อันนี้ไม่มีใครนั้นนะเขาเต้นเขาเองนะไม่มีใครคู่ใครอะไรเลย เห็นตาเล่นกีตาร์
ไปยืนข้างๆเต้นข้างพี่บีนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห บีบอยมาด้วยเว้ย
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อย่าบังน้องลูกอย่าบังน้องนะโชว์
โจอย่าบังน้อง นั่น
เยอะท่าเยอะ
ตาเยอะ
ไปไกลเลย
โชว์พยายามอย่าบังน้องโชว์พยายามอย่าบังน้องมาจะถ่ายน้อง